เรื่องของสภาพอากาศกันก่อนเลยนะคะตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศว่าประเทศไทยเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่ 28 กุมภาพันธ์นะคะวันนี้เห็นหลายพื้นที่ค่ะอากาศร้อนอุณหภูมิสูงสุดทะลุ 40 องศาเซลเซียสแล้วนะคะโดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานนะคะอย่างที่จังหวัดลำปางและขอนแก่นค่ะขณะเดียวกันนะคะต้องติดตามเรื่องของสถานการณ์น้ำกันด้วยค่ะเพราะว่าที่จังหวัดชัยนาทนะคะก็มีภาพของชาวนาที่เร่งสูบน้ำเข้าแปลงนาเพื่อป้องกันความเสียหายจากภัยแล้งค่ะ สถานการณ์เขื่อนเจ้าพระยาในพื้นที่อำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทค่ะระดับน้ำเหนือเขื่อนอยู่ในเกณฑ์ต่ำกว่ามาตรฐานกักเก็บต่อเนื่องเข้าสู่เดือนที่ 6 แล้วนะคะล่าสุดวัดได้ 16 เมตร 8 เซนติเมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางน้ำเหนือไหลเข้าเขื่อนเพิ่มขึ้นเล็กน้อยค่ะอยู่ที่ 543 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีขณะที่เขื่อนเจ้าพระยาปรับเพิ่มการระบายน้ำลงท้ายเขื่อนที่อัตรา 140 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีรักษาระบบนิเวศลำน้ำและผลักดันน้ำเค็มปากแม่น้ำเจ้าพระยาทำให้ระดับน้ำท้ายเขื่อนยังอยู่ในระดับต่ำสามารถเดินข้ามไปมาได้เลยค่ะ จากปริมาณน้ำต้นทุนที่เหลือน้อยประกอบกับสภาพอากาศที่เริ่มร้อนจัดถือเป็นสัญญาณภัยแล้งที่ธรรมชาติกำลังแจ้งเตือนนะคะชาวนาจำนวนมากเนี่ย มีภาพของการสูบน้ำตามคลองต่างๆเข้าแปลงนาเก็บไว้เพื่อป้องกันข้าวเสียหายจากภัยแล้งหลายฝ่ายพยากรณ์ว่าจะรุนแรงและยาวนานชาวนาหลายคนก็เริ่มกังวลกับภัยแล้งที่ต้องเตรียมการรับมือค่ะมีการเตรียมสูบน้ำกักตุนเอาไว้แล้วก็เตรียมแหล่งน้ำสำรองทั้งบึงแล้วก็บ่อบาดาลไว้ใช้หล่อเลี้ยงนาข้าวไม่ให้แห้งเหี่ยวเสียหายค่ะ
ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาค่ะรายงานลักษณะอากาศประจำวันนี้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยทั่วไปนะคะและมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิแตะอยู่ที่ 40 องศาเซลเซียสค่ะขณะเดียวกันจะมีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในบางแห่งเนื่องจากความกดอากาศต่ำเพราะว่าความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนในขณะที่มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมบริเวณดังกล่าวดังนั้นนะคะกรมอุตุแจ้งเตือนขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพและหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งเป็นเวลานานเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนขึ้นส่วนภาคใต้ค่ะจะมีฝนลดลงเนื่องจากลมตะวันออกที่ปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันมีกำลังอ่อนลงค่ะ
ส่วนสภาพอากาศเป็นรายภาค ภาคเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดในตอนกลางวัน มีฝนฟ้าคะนองบางแห่งส่วนมากทางด้านตะวันตกของภาคค่ะ อุณหภูมิสูงสุด 35-40 องศาเซลเซียส คาดการณ์อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 40.1 องศาเซลเซียส ในพื้นที่อำเภอเถินจังหวัดลำปาง เช่นเดียวกับภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด 38-40 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ในพื้นที่ตำบลท่าพระ อำเภอเมืองขอนแก่นนะคะ อยู่ที่ 40 องศาเซลเซียสนั่นเอง ภาคกลางค่ะ อากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนมากทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิสูงสุด 37-39 องศาเซลเซียสค่ะ กรุงเทพมหานครปริมณฑลอากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด 34-38 องศาเซลเซียสค่ะ ในส่วนของภาคตะวันออกอากาศร้อนในตอนกลางวันมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ มีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนอุณหภูมิสูงสุดนะคะไปแตะ 33-38 องศาเซลเซียสค่ะภาคใต้ฝน10%ของพื้นที่อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ส่วนทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเที่ยงนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของทาง TNN ช่อง 16 เพื่อไม่พลาดข่าวสาร รายการสด รวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ